สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องๆสุขุสุสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมายางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มายาง เมืองบัมแบร์กของประเทศเยอรมนีเนาะจ้าพี่น้องประเทศเยอรมันจ้า ตรงนี้จะเป็นสะพาน ที่เขาเจ้ามาห้อยกุญแจ กุญแจนี่มีความหมายสำหรับ ผู้ใดมีคู่ฮักคู่หยังหรือว่าแต่งงานกันจะมาห้อยกุญแจล็อกไว้ฮักกันบ่ให้แยกทางกันเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ยายได้ยินแต่เขาบอกว่ากุญแจแห่งความฮักสะพานแห่งนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้อง มันก็สิเป็น กุญแจผู้ใดอยากมาคล้องมาคล้องนะจ้าเด้อผู้ใดมีคู่ฮักคู่หยังแต่งงานกันหรือมาเที่ยวนี่ก็จะมีกุญแจสางหลังเด้อพี่น้องเนี่ย ยายบรรยายบ่เป็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นานที่ปีหน อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจสำหรับคนที่ฮักกันเนาะจ้าพี่น้อง กุญแจมีหลายหลายรูปแบบเนาะจ้าเนาะพี่น้อง บางคนก็เขียน ใส่ไว้นำเนาะจ้า สะพานแห่งความรักค่ะพี่น้องสะพานที่สำหรับคล้องกุญแจ คล้องกุญแจ บ่งบอกถึงการฮักกันเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ยายบรรยายบ่เป็นยายก็ได้แต่เบิ่งได้ยินคนเขาว่าสะพานตรงนี้เป็นสะพานแห่งความฮัก สำหรับมาคล้องกุญแจเนาะจ้าพี่น้อง เมืองบัมแบกค่ะพี่น้องบัมแบก ของประเทศเยอรมันเนาะจ้าพี่น้อง พอดียายหยุดงานอากาศก็ดีดีแดดก็ออกก็เลยได้มาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดเลยกินข้าวอิ่มกินไอศกรีมแล้วก็เลยได้มาย่างเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสะพานแห่งความฮักเด้อจ้ากุญแจนี่ พี่น้องเอ้ยสางหลังเลยจ้า แม่นหมดเลยจ้าพี่น้องสุดสะพานพอดีเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ
Die konnte mit ihrem Leben nicht mehr klar, Mama. Jeder, keiner
ตรงกลางนะพี่น้อง อันนี้เขาตรงกลางสะพานเนาะจ้ะ
Dass es ihr leid tut, dass es unverzeihlich ist, Blumen und so davon
จุดนี้ก็ลักจ้าเป็นจุดที่ น่าสนใจของนักท่องเที่ยวเนาะจ้าพี่น้องของเมืองนี้เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นเมืองใหญ่ของจุดที่ย้ายอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เมืองบัมแบร์กค่ะ
Damals, sie hat sich nur dagegen, weil sie wüsste, dass
ส่วนมากนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็สิมานิยมถ่ายรูปหรือว่า อีหยังอยู่ตรงนี้แหละจ้าพี่น้องเราเขาเจ้าก็สิมักย่าง แต่ว่าสถานที่เก่าๆเมืองเก่าๆเขาเจ้าสิบ่ทุบบ่สร้างใหม่เด้อจ้ายังอนุรักษ์ไว้เป็นเมืองเก่าอยู่เนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ
Aber ihr auch. Ich habe gedacht, das platzt gleich
มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสคนจะบ่ค่อยหลายปานใดถ้าวันเสาร์อาทิตย์พี่น้อง Wochenende คนสิหลายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
Vor allem, aber sie hat es aber ganz ehrlich.
อันนี้ยายก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพอคร่าวๆที่จริงแล้วถ้าศึกษาอีหลีประวัติสิมีหลายกว่านี้นะจ้ะประวัติแห่งความรักของสะพานตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายก็บ่รู้ หลายดอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งยายก็ ภาษาเยอรมันก็งูๆปลาๆพี่น้อง จ้ะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะจ้าเด้อฝากสะพานแห่งความรักที่คล้องกุญแจไว้พี่น้อง เนี่ยค่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งผู้ใดอยากเบิ่งผู้ใดได้มาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเมืองบัมแบร์กจ้าเด้อมาประเทศเยอรมันเขต อุนเทฟรังเคนเด้อพี่น้องภาคใต้ของประเทศเยอรมันนะจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ